โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับภาพรวมว่าเกม gta ภาค ห้า หรือว่า gta V ที่เขาเรียกกัน มันคุ้มไหมถ้าเราจะซื้อในในช่วงท้ายๆปี สองพันยี่สิบ บอกตรงว่าผมจะไม่ได้สอนหรือว่าไม่ได้ลงลึกอะไรมาก เพราะว่าทำไปหลายคลิปแล้วใครสนใจก็ลองไปหาดูได้ ผมจะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็ความเห็นจากที่ผมเล่นเกมนี้มา สี่ ปีเลยก็ว่าได้เล่นมานานมาก อาจจะไม่ได้นานเท่าบางคนแต่มันก็นานพออยู่นะ จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ว่ามันคุ้มไหมอะไรแบบนี้ หรือจะเก็บเงินไว้เติม Genshin Impact ดีกว่า ก็โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็เป็นโหมดเนื้อเรื่อง เป็นโหมดที่แบบว่าชูโรงเลยตั้งแต่ตอนแรกนะ เพราะว่าเป็นโหมดแรกที่มันเข้ามาตั้งแต่เกมนี้มันออกขาย ก็บอกเลยว่าจะไม่พูดเยอะอะไรมาก เพราะว่าโหมดนี้มันก็เหมือนทุกเกมนะ พอเราเล่นจบหรือว่าถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่ามันเป็นโหมดที่เป็นโหมดออฟไลน์ แล้วก็ Rockstar เนี่ยเขาไม่ได้มี update อะไรมาเลย ไอ้พวกรถใหม่ในโหมดออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นโหมดออฟไลน์นะ เอาไว้แบบดูเนื้อเรื่องเป็นหลัก แต่มันก็ยังมีความดีอยู่ มีความดีเยอะเลยนี่แหละ เพราะว่าเกมเนี่ยถึงจะออกมานานแล้วแต่มันก็ยังดูไม่เก่าเลยนะ อย่างเช่นพวกกราฟิกอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบมีคอมดีๆ หรือถ้าเล่นในคอนโซลที่มันแบบคอนโซล next gen อะไรเงี้ย มันก็จะภาพสวยมาก พวกแสง พวกเงา พวก texture โอ้โห ดูยากว่าเป็นเกมเก่านะ ส่วนในเรื่องของมันก็ผมรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อเท่าไหร่นะ เล่าย่อๆว่าตัวเอกภาคเนี่ยมีตัวเอกสามคน แล้วจะเป็นแก๊งโจรนะ แล้วก็ออกไปปล้นตามสถานที่ต่างๆ เช่นธนาคารอะไรเงี้ย เพื่อเอาเงินหรือว่าแบบตามเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยที่เขาเรียกกันว่าการทำ heist นะ ก็คือการไปปล้นเพื่อเอาเงินมานี่แหละ มันจะเป็นธีมหลักของเกม gta ภาค ห้า ก็คือภาคนี้เลย จะไม่เหมือนกับภาคอื่นอย่างเช่น ถ้าเป็นพวกภาค San Andreas ภาค ซี เจ นะ ไอ้ภาคนั้นมันจะเน้นยกพวกตีกันเป็นหลัก พวก Ballas กับพวก Grove Street จะไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการปล้นอะไรมาก ก็ภาค ห้า เนี่ยจะเน้นปล้น เน้นทำ heist เป็นหลัก เพราะงั้นถ้าเราเคยเล่นภาคเก่ามาก่อน ก็ไม่เบื่อนะ ไม่เบื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลย เกมมันมีคนละธีมกัน มันแตกต่างกัน ส่วนฉาก cutscene แล้วก็แอนิเมชันเนี่ย มันก็ยังดูดีอยู่ ไม่ได้แบบน่าเกลียดเลย frame rate แบบเวลาเล่นที่คอมดีๆ frame rate เยอะ มันก็ดู smooth ดีลื่นๆอ๋อแล้วก็คนที่กังวลว่าด้วยความที่เกมนี้มันเป็นภาค ห้า ใช่ไหม จะต้องไปไล่มาตั้งแต่ภาค หนึ่ง ภาค สอง ภาค สาม ภาค สี่ มาก่อนหรือเปล่า ถึงจะรู้เรื่อง จริงๆไม่นะ ไม่จำเป็นเลย เพราะว่าภาค ห้า มันเริ่มในเรื่องใหม่หมดเลย เพราะงั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บภาคเก่าก่อน ส่วนคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ย อยากจะมาเดินเล่นใน map เหมือนกับเกม Open World ทั่วๆไปอะเนาะ มันก็ยังสนุกได้อยู่ แต่บอกไว้เลยว่าถ้าเป็นโหมดออฟไลน์ของเกมภาค ห้า นี้นะ มันจะไม่ค่อยมีความเป็น อาร์ พี จี สักเท่าไหร่ แบบไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะ ถ้าพูดตรงๆ อย่างเช่นภาคแซนเนี่ยมันยังมีอะไรให้ทำมากกว่าเลยนะ สมมุติว่าเราขึ้นรถตำรวจในภาค San Andreas ใช่ไหม เราก็สามารถกดปุ่มทำ quest เป็นตำรวจได้กับรถดับเพลิงเงี้ย สามารถเป็นพนักงานดับเพลิงได้เลยไปดับไฟที่ต่างๆ แต่ว่าไอ้ภาค ห้า เนี่ยมันไม่มีระบบนี้ อย่างมากก็เป็นพวกแท็กซี่พวกอะไรอย่างงี้มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ด้วย พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความว่างเปล่าเอาซะได้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะ กว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยก็โอ้โห มันต้องเล่นไปนานใช้ได้เลย เพราะว่าเกมนี้มันก็มีพวก Easter Egg แล้วก็เป็นสถานที่สวยๆต่างๆใน map แอล เอ เนี่ย เป็นแผนที่ biome ต่างๆ อย่างเช่นทะเลทราย ป่ารกพวกภูเขาอะไรอย่างเงี้ย มันมีเยอะนะ แล้วก็มี dynamic ด้วย อย่างเช่น ถ้าเป็นในเขตทะเลทรายหรือว่าชนบทใช่ไหม แล้วก็เจอแต่พวก เอ็น พี ซี ที่มันเป็นชาวบ้านชนบทอะไม่เหมือนกับคนในเมืองละ แล้วการแต่งตัวของเขาก็จะเป็นแบบใส่หมวกแบบชนบทอะไรเงี้ยไปลุยแดด แล้วก็ขับรถกระบะที่มันเป็นแบบธีมของพื้นที่นั้นๆไป ส่วนในเมืองก็จะเป็นพวกคนที่เจริญแล้วอะไรแบบนี้นะเป็นต้น ถ้าเราขับรถเล่นวน map ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นนะว่าแต่ละที่มันมีความแตกต่างแล้วก็ความน่าสนใจอยู่เยอะทำให้เกมมันแบบเบื่อยาก และสำหรับโหมดออฟไลน์เนี่ยมันก็มีจุดขายอย่างหนึ่งที่หลายคนน่าจะชอบกันนั่นก็คือ ถ้าเราอยากเล่นออฟไลน์แต่ว่าอยากได้คอนเทนต์เพิ่มแบบรถมันน้อยไปอะไรเงี้ย เกมนี้มันก็มีพวก mod ให้เราแบบโหลดเพื่อเปลี่ยนให้เกมนี้เป็นเกมอื่น หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะสำหรับคนที่ไม่รู้จักว่า mod มันคืออะไรผมก็ขออธิบายง่ายๆว่า mod เนี่ยมันคือไฟล์เถื่อนที่เราไปโหลดจากคนคนอื่นมานะ มันมีคนทำขึ้นมา อาจจะเป็นไฟล์ mod เป็นรถที่มันไม่มีในเกมอย่างเช่นเอ่อ Lamborghini หรือว่าเป็นรถ Ferrari รถอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยที่ในเกมมันไม่มี แล้วก็ไปโหลด mod มา แล้วก็เอามาลงในเกมนี้ เขาจะมีวิธีการสอนอยู่นะ ก็ลองไปหาดูผมจะไม่สอนในคลิปนี้ ก็คือแบบเอาง่ายๆว่าเราอยากขับรถไหนแล้วก็ไปหา mod รถคันนั้นมา อยากจะใช้ปืนไหนก็ไปหา mod ปืนนั้น อยากจะเป็นตัวอะไรก็ไปหาโหลดมา The Hulk หรือว่า Iron Man อะไรก็ว่านไปทำได้หมดเลย แต่ก็ต้องบอกอีกนิดนึงว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จัก mod เนี่ยก็ขอเตือนกันว่า mod มันไม่ใช่ระบบอย่างเป็นทางการนะ ผู้พัฒนาเกมเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้โดยตรง ถ้าจะทำก็แนะนำให้ปรึกษาเพื่อนที่เรารู้จักดูก่อน มันจะดีกว่าแล้วก็เสี่ยงน้อยกว่าด้วย ก็โหมดออฟไลน์หลักๆก็มีประมาณนี้นะ มาพูดถึงโหมดไฮไลท์เลยก็คือโหมดออนไลน์ เกม จี ที เอ V กับเกม gta Online เนี่ย มันเป็นเกมเดียวกัน แต่ก็เป็นคนละเกมกัน คือเราซื้อ จี ที เอ V อย่างเดียวแล้ว Rockstar เขาพ่วง gta Online มาให้เลยนะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม ก็หมายความว่าซื้อ หนึ่ง แต่ได้ถึง สอง ก็สำหรับโหมดออนไลน์เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้นะ channel YouTube ของผมเนี่ยทำคลิปสอนเล่นเกมเอ่อ gta Online เป็นหลักเลย แบบวิธีการเล่นวิธีหาเงินต่างๆเงี้ยแบบช่วยให้เราเทพได้เลยนะ แต่ส่วนใหญ่นี่จะไร้สาระเป็นหลัก แต่เอาเป็นว่าเกม gta Online เนี่ย ผมจะขอเรียกว่าเป็นเซิร์ฟแท้เป็นหลักนะ อย่าไปสับสนกับบางเซิร์ฟ บางคนจะรู้จักว่าเป็นเซิร์ฟ อาร์ พี หรือว่าเซิร์ฟ Roleplay เนี่ยไอเซิร์ฟเนี้ยไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะ ที่เขาเล่นแบบเป็นสวมบทบาทแบบเป็นพี่หมอพี่จ๋าอะไรกันเนี่ย เออเซิร์ฟ อาร์ พี อ่ะมันไม่ใช่เซิร์ฟแท้ มันไม่ใช่เซิร์ฟหลัก แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ Rockstar Game เลย เขาไม่ได้เงินอะไรเลยจากการที่คนเข้าไปเล่นเซิร์ฟ อาร์ พี นะ ต้องเข้าใจกันก่อน ผมเคยทำคลิปพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้ว เรื่องเซิร์ฟ อาร์ พี เนี่ย ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ จะไม่ขออธิบายคลิปนี้ แต่ว่าคลิปนี้จะมาพูดถึงเซิร์ฟหลัก หรือว่าเซิร์ฟธรรมดาที่เราไม่ต้องไปโหลด หรือว่าไม่ต้องไปจ่ายอะไรเพิ่มอ่ะ ก็คือซื้อ จี ที เอ V มาเขาก็มีเซิร์ฟนี้มาให้เลย โหมดออนไลน์นี้มันจะคนละอารมณ์กับโหมดออฟไลน์มากๆ เกมมันจะเปลี่ยนเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เป็นหลัก อาจจะไม่ อาร์ พี จี จ๋า แต่ก็มีการเก็บเงิน มีการเก็บเวล ซื้อเกียร์พวกอุปกรณ์ปืนเอามาอัปเกรดตัวละครอะไรแบบนี้มันก็คล้ายๆกับ อาร์ พี จี นะส่วนเป้าหมายหลักในโหมดออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเป้าหมายตายตัวนะหลักๆก็คือมีทำ quest เก็บเงินซื้อของแบบเนี้ยคือหลักๆแล้วก็วนเป็น loop อยู่แบบนี้แต่บางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาเล่นโหมดออนไลน์ก็เพราะว่าเขาอยากเล่น พี วี พี ก็คือการไปยิงผู้เล่นคนอื่นนั่นแหละแบบว่าผู้เล่นกับผู้เล่นสู้กันเองไม่ได้หาเงินไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ก็ทำได้ไม่ได้ผิดเลยแต่เวลาคนเขาทำเขาเล่นแบบ พี วี พี กันเนี่ยเขาจะเล่นเพราะความสนุกเท่านั้นนะเพราะว่าเรา พี วี พี แล้วเราไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เงินไม่ได้เวลหรือแบบไม่ได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งจะเล่นเป็นเพราะว่าความสะใจล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมมันจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ พี วี พี เท่าไหร่แต่ผมก็คิดว่ามันเป็นระบบหนึ่งที่ทำให้โหมดออนไลน์มันแบบสนุกมากๆเลยแล้วยิ่งแบบถ้าเรามีเพื่อนเยอะๆใช่ไหมแล้วก็เออยกพวกยกแก๊งไปตีไปแกล้งผู้เล่นอื่นอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรฮาส่วนไอ้ระบบที่เกมมันให้ความสำคัญที่สุดก็คือระบบเกี่ยวกับเงินเนี่ยแหละการหาเงินการใช้เงินตัวอย่างเช่น พวกระบบธุรกิจในเกม gta ออนไลน์นี่นะเราจะสามารถซื้อธุรกิจใดก็ได้ถ้าเรามีเงินนะแล้วก็พอซื้อธุรกิจนั้นมาแล้วก็สามารถใช้ธุรกิจนั้นเป็นตัวฟาร์มเงินหรือว่าเป็นตัวปั๊มเงินได้จากธุรกิจที่เราซื้อมาก็ฟังดูคล้ายๆกับการลงทุนในชีวิตจริงอารมณ์ประมาณนั้นน่ะถ้าเป็นเกม อาร์ พี จี เกมอื่นใช่ไหมเราก็จะไปฟาร์มเงินใน dungeon ไปตีบอสไปทำ quest อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าเป็นใน gta ออนไลน์เนี่ยเราจะฟาร์มเงินกับธุรกิจแล้วก็ภารกิจปล้นเป็นหลักก็อันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆนะอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเกมนี้เนี่ยแม่งเก็บเงินค่อนข้างยากอะเก็บเงินยากมากๆคำว่ายากในที่นี้เนี่ยก็คือเก็บได้ช้าข้อจำกัดก็เยอะแล้วก็มีความสับสนเยอะมากๆมันไม่ตรงไปตรงมาถ้าเราเล่นครั้งแรกเนี่ยงงแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับเกมออนไลน์สมัยเนี้ยมันก็ชอบให้เราเก็บเงินยากๆอยู่แล้วนะทุกๆเกมอ่ะผู้เล่นจะได้รู้สึกว่ามันช้ามันน่าเบื่อมันอะไรอย่างงี้จะได้แบบควักเงินในกระเป๋ามาเติมกับผู้พัฒนาโดยตรงเลยเกมนี้มีระบบเติมเงินหรือที่เขาเรียกว่า micro transaction เกมนี้มันจะเป็นในรูปแบบของ shark card บัตรเงินสดรูปปลาฉลามมันก็คือเงินที่เติมในเกมนั่นแหละจ่ายเงินจริงแลกกับเงินในเกมมาและเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ถ้าเรามีเงินก็เหมือนกับเป็นพระเจ้าเลยเราสามารถซื้อได้ทุกอย่างในเกมแบบทั้งรถทั้งบ้านทั้งอะไรจะมีอิสระมากขึ้นมันดีไซน์ให้มาเป็นอย่างเงี้ยเกมเนี้ยมันมีความเป็น pay to win แต่ถ้าถามว่าถ้าเราไม่จ่ายเงินเรา win ได้ไหมเราก็ win ได้แค่ต้องใช้เวลาต้องเสียเวลามากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็ได้ทุกคอนเทนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมนี้มาแต่ว่าใช้เวลานานหน่อยแหละกว่าจะเก็บเงินได้อะส่วนตัวผมก็ไม่ได้เติมเงินอะไรนะสำหรับเกมนี้เพราะว่าแม่งขายแพงบรรลัยเลยแนะนำให้เติมแค่ช่วงแรกๆเป็นเงินทุนแล้วก็ไปซื้อธุรกิจเอาแบบหลังๆเนี่ยไปฟาร์มจากธุรกิจที่เราซื้อมาแค่นี้พอส่วนถ้าจะถามว่าไอ้โหมดออนไลน์เนี่ยมันจะสนุกยังไงได้บ้างก็ผมบอกไปตอนแรกมีการไปยิงคนหรือว่าจะเก็บเงินซื้อรถมาขับรถเล่นอะไรอย่างเงี้ยจากที่ผมคุยกับเพื่อนใกล้ตัวนะร้อยละร้อยเลยพวกมันบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบเกม gta ออนไลน์เนี่ยแค่ได้ขับรถเล่นวนไปวนมาใน map มันก็สนุกได้แล้ว มันอธิบายยากนะว่าทำไมถึงสนุกแบบนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าฟิสิกส์ในเกมมันดีเหรอ หรือว่าภาพมันสวยเหรอ มันก็มันก็เป็นไปได้ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเหตุผลของตัวเอง แล้วก็เกมเนี่ยมันมีสไตล์การเล่นให้เราเลือกเยอะมากๆเลย เราอาจจะเป็นสายแบบมุ่งหน้าเก็บเงินคนเดียวไม่ได้สนใจใคร หรือว่าจะเป็นสายที่ไปชอบช่วยคนอื่นทำธุรกิจทำภารกิจไฮส์อะไรแบบเนี้ยก็ทำได้ รวมๆแล้วไอ้เกม gta Online มันก็ยังเป็นเกมที่คุ้มอยู่สำหรับคนที่ชอบเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ แล้วก็ Open World เป็นหลัก แต่ว่าที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะอยู่กับเกม gta Online ยากนิดนึง มันจะอยู่ยากเพราะว่าเกมมันไม่สอนอะไรเลย พอเกิดมาปุ๊บสร้างตัวละครเสร็จมันก็ปล่อยละแบบปล่อยหมาเลย เราต้องไปเรียนรู้เอาเอง อาจจะรู้สึกเคว้งคว้างได้นะ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนี่ย แต่ก็บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ปัญหาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคนทำคลิปสอนเล่นกันเยอะ อย่างเช่นช่องเนี้ยช่องผมอะ่ะ อยากจะรู้อะไรนะ เราก็ไปดูที่เขาสอนบนเน็ตเอาพวก YouTube อะไรเงี้ย โอ้ easy จะตาย ให้พิมพ์คำว่า gta Online แล้วก็ต่อด้วยวิธีหาเงิน หรือว่า gta Online แล้วก็ต่อด้วยวิธีเล่นไฮวิธีซื้อบ้าน วิธีดูรถ หรือว่า review รถ อะไรเงี้ย มันมีให้ดูเยอะแยะ ไม่จำเป็นจะต้องลองผิดลองถูกเอาเองแล้วมันเสียเวลาแล้วก็บางทีเสียเงินด้วย แต่ก็มีเรื่องสำคัญเรื่องนึงที่ผมต้องพูด นั่นก็คือเรื่องคนที่เป็นแฮกเกอร์หรือว่าคนที่ใช้โปรแกรมโกงในเกมนี้เนี่ย มีเยอะมากๆ ให้แบบว่าทำใจรอไว้เลย ถ้าเราเล่นโหมดออนไลน์นะ แบบว่าผมก็เคยบอกอยู่ในคลิปอื่นอยู่บ่อยๆว่าผมเนี่ยไม่สนับสนุนคนที่เขาใช้โปรใช้โปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยก็จริง แต่ว่าถ้าเราอยากจะเล่นแบบไหน เราซื้อเกมมาเราจะเล่นยังไงสไตล์ไหน ก็เล่นไปเลย แต่ก็อยากจะให้รู้ข้อเสียก่อนว่าไอ้ Rockstar เนี่ยผู้พัฒนาเกมนี้ถ้าเราใช้โปรเนี่ยเขาก็สามารถแบนเราได้นะ เพราะว่าเราไปทำผิดกฎเขาเราไปเหมือนกับเอาเปรียบเพื่อนคนอื่นนะเนาะเขาแบนค่อนข้างดุเหมือนกันนะแบนโหดเหมือนกันแบนทีก็มีถาวรหรือไม่ก็ reset ตัวละครเลย แบบถ้าเราเล่นมาไกลแค่ไหนเวลเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยเขาก็ reset ให้เหลือศูนย์หมดรถก็ริบหมดเงินก็เอาคืนหมด ไม่ต้องพูดถึงพวกโปรแกรมโกงนะ ขนาดแค่ว่าเราทำ bug หรือว่า glitch ก็มีโอกาสโดนแบนได้เหมือนกัน เพราะว่ามันไปผิดกฎ ที โอ เอส ของเขาไปผิดสัญญาของเขา เพราะว่าเราเหมือนกับเราไม่ได้เล่นดีๆอ่ะเอาตรงๆ ก็เอาเป็นว่าให้รู้ความเสี่ยงก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปนะ ขอเตือนไว้ก่อน แล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญเหมือนกัน อาจจะสำคัญอันดับต้นๆเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อ เราก็คงไม่ได้เล่นเกมนี้ใช่ไหมสำหรับราคาเกมที่ผมแนะนำนะ ก็ประมาณ สามร้อย บาทกำลังดี ตอนนี้มันขายใน Steam ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะ มันก็คุ้มอยู่นะ ถึงจะเป็นราคาเต็มก็เถอะ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่าไอเกม gta ภาคห้า หรือว่า gta V เนี่ยมันลดราคาบ่อยโคตรๆ แบบเกือบจะทุกเดือนเลยก็ว่าได้นะ มาทุกเทศกาลพวกปีใหม่ ฮาโลวีน วาเลนไทน์เนี่ย gta V จะต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่มันลดราคา แล้วก็มันลดทีนี่ก็ ห้าสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำให้ซื้อตอนที่มันลดราคาดีกว่า และถ้าเราจะซื้อมาเล่นโหมดออนไลน์เนี่ย ก็ให้ดูตัวเกมเนี่ย บางทีเขาจะขายตัวเกมแล้วก็พ่วง ดี แอล ซี มาด้วย ไอ้คำว่า ดี แอล ซี เนี่ย มัน ไม่ใช่ว่าจะมีอะไรใหม่หรือว่าจะได้เปรียบกว่าคนที่ไม่ได้ซื้อ ดี แอล ซี อะไรอย่างนั้นหรอก แต่มันจะมีพวกเงินมาให้เราจำนวนหนึ่งเอาไว้เริ่มต้นเราจะได้แบบไม่ต้องไปหาเองเงี้ยเขาเกิดมาเขาก็ให้เลย แล้วก็มีพวกรถพวกบ้านอะไรเงี้ยเราลองไปอ่านแพ็กเกจที่เขาขายดูว่าเขาให้อะไรมาบ้าง และส่วนตัวผมก็คิดว่ามันจะคุ้มกว่าการที่เราซื้อตัวเกมเปล่าๆนะแบบไม่มี ดี แอล ซี อะไรเงี้ยซื้อแบบที่มันพ่วง ดี แอล ซี มันดีกว่า เพราะว่าเล่นแรกๆเนี่ยมันหาเงินยากลำบากจัด ก็ถ้าจะซื้อเกม จี ที เอ ห้า ก็ดูที่มันคุ้มสำหรับเราแล้วกัน แต่ถ้าเรารวยก็กดๆไปเถอะ กดมา สามสี่ เกมอะไรก็ว่านไป ถ้าเกิดว่าเราสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม ก็ให้คอมเมนต์ถามได้เลยนะ ถ้าผมตกหล่นอะไรไปอะไรแบบนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ไปกันละ บ๊ายบาย